เอามึงแดงจะไปเลยเฮฟซีบังมา
เอาเอาบังเอียด ฮ่าฮ่า
ตัวไม่ลา เอฟ ซี เหรอ
ตัวใหม่แล้ว นี่ นี่ตัวใหม่ทุกคน
นี่นะ เอฟ ซี
เดี๋ยวให้มัน
แน่ดี นี่นะว้าวกลับหัว
สวย
เอฟ ซี มาดูกันว่ามันจะขึ้นไหมนะ เด เอฟ ซี ทางดี มา
โอเคสวยเราก็จะมาวางสถานที่นี้นะที่เขาปลูกทุเรียน แล้วก็สถานที่แคบมาก เอฟ ซี เออ
มึงอย่าวางตรงนี้มาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้บังเอียด
ลงมาปนี้
ติดสายควาย โอเคเอาบังเอียดถ่ายให้ด้วยก็ได้ สวยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มาด้วยบังเอียดถ่ายให้นะ เอฟ ซี
มาตาวิ่งไงพี่ นี่ก็เรียกว่าคบไม่ได้คุณวันนี้ ทำไมรู้ไหมบังหมัด หางหมัด
ทำไม
กี่วิ่งไง
อ่าฮะ ไม่บังเอียดก็ต้องเข้ามาบนในนี้กันนั่น
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวติดลวดน้ำด้วย เอฟ ซี เออ
มึงหมัดป้าไปตาเด็มเกะได้งั้น
โอเคมา มาเลยกันขึ้นได้ไหม งานนี้เอง
อืม เอฟ ซี เออเราต้องทำปิดกฎได้แล้ว เอาตั้งก่อนบังหมัดแป๊บนึงบังหมัดตั้งว่าก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวมึงเห็นละลอดก่อน ยางมัดยาง นี่คือเราเป็นที่เรารู้จักกับเจ้าของสวนนะ เอฟ ซี นะไม่ต้องไว้ใจนะ ไม่ต้องไว้ใจเรื่องเรื่องเรานะบังหมัดอย่าดึง เอฟ ซี ไม่ต้องไว้ใจเรื่องเรานะ เรารู้จักกับเจ้าของสวนนะเจ้าของสวนไม่ เอฟ ซี มึงเอง อ๋อแต่นี่พอ หาลมยางมากๆลมยางเอาเลย เฮ้ย ไปเลย เอฟ ซี เออ ขึ้นเร็วนู้น เอฟ ซี นู้น ขึ้นเฉยนู้น เอฟ ซี เลยนู้น เลยนู้น เห็นไม้นู้น เลยนู้น คนอะไรนู้นบนว่าวไม่ใช่ว่าวนู้นเลยนู้น ที่จริงน่าทำไร่ เอฟ ซี เออที่นี้ ขึ้นแล้วนู้น ถูกลมมากมาก ถูกลมไหม ไม่เห็น หาว่าไม่พบ ใช่ใช่ เอฟ ซี เห็นแล้วใช่ไหมว่าว่าวขึ้นดี นู่น เรียบร้อยลมหมด ลงมาเทสแล้วว่าผ่านนะตัวนี้นะ ใช้ได้นะเห็นว่าใช้ได้ จะเคยลอง ลุกลิกลุกลิกอยู่แล้วมาเด้อ เอาไม้ เอฟ ซี ได้เร็ว ขึ้นดีนะ เล่นลมนู่นเกตตกแล้วนู่น เอฟ ซี นู่น คุณลงเม็ดกัน เอฟ ซี ฉะนั้นอย่าลืมกดกดเลยตับตะไคร้ไปมึงมึง เอาลงเร็วลงเลย เรียบร้อยเชือกแพงแน่ เอฟ ซี มาไปบนไกลนะ ทุกคนเห็นไหมนุ ซูมซูม ซูมได้เยอะกันนูเลยนู เลยนู เอฟ ซี อยู่ตรงกลอย เอฟ ซี ใช้ได้ ร้องหมัดเดินหลับมาก่อนนะพี่ให้ได้สักห้านาทีนะ เห็นบังหมัดว่าห้านาที ไม่รู้ดอกอะไรนี่พี่ตัวแดงนี่ นี่นู อือหือเพื่อนนัด เอฟ ซี เออ นู่นมาเดินหลับมาแล้วนู่น เวลาเล่นว่าวมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะ เอฟ ซี เนอะ ปล่อยเชือกแล้วก็ขดหลบ ปล่อยเองกดเอง เอฟ ซี เลย มาแล้วนู่นมาแล้วนู่น เดี๋ยวมึงอย่าตามกันนักสองตัวตัวร้อยยี่สิบ เอามาแข่งกับของบังหมาดนะพี่นะ
ใช้ได้ไหมมึงเอียด
ลองใช้เลยที่มันไปซื้อน้ำไหมไหม
ไอ้
ไม่ปล่อย เรียบร้อยนี่ขนาดเท่าไหร่บังหมาด
อ่าเม็ดยี่นะ
ไม่ยี่กันนะ อ่ะพบกับมึงเอียดที่
บังเอียดลองทำมาสักตัวสองตัวมาลองเลยกับของมาที่
ได
เม็ด้ยี่เม็ดยี่ ตัว เอฟ ซี อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์เอาไว้ทุกคน เพราะบังหมาด เก่งมากช่วย สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเพราะมันมาขึ้นในเลยเฉยๆในคลิปเป้าสูนายนี่ไม่ใช่ตัวนั้นนะนะทุกคนนะไม่ใช่คลิปที่แล้วไม่ใช่ตัวคลิปที่แล้วนะนี่ตัวใหม่นะ
สวยกันนะ
คนละตัวนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้
โรยไม่ต้องโรยเองเลย
นี่ บังหมาดขอตัว ไปหาบอลไลน์ก่อนทุกคนสบาย